ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆานุภาเวนะวินัสเมนตุ
กัตวาพุทธรัตนัง
โอสถังอุตตม
ประกอบพิธีในการขึ้นบ้านใหม่ ถ้าเราทำตามประเพณีของพวกเราแล้ว อย่างวันนี้ถือว่าเป็นทุกขลาภนะ สำหรับเจ้าของบ้าน ถ้าเราทำพิธีให้พระเจ้าพระสงฆ์ก่อนเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิด นี่เพราะบุญรักษา ฉะนั้นประเพณีของพวกเราชาวไทย วัฒนธรรมไทยตลอดถึงชาวพุทธเรา ขึ้นบ้านใหม่ ข้าวออกรวงใหม่ ผลไม้ใหม่เปิดร้านใหม่ อะไรที่เป็นใหม่นะก็จะนิมนต์พระสงฆ์พระคุณเจ้าท่านมา ประกอบเพื่อเป็นสิริมงคล ทั้งนี้ไม่ได้ประกอบไปด้วยพุทธคริสต์อิสลามนะโดยเฉพาะอย่างอาจารย์นี่ไม่มี ไม่มีการแบ่งแยก พุทธคริสต์อิสลามไม่มี เพราะอาจารย์ถือว่าลมหายใจเดียว นะพุทธก็หายใจคริสต์ก็หายใจอิสลามก็หายใจฉะนั้นไม่มีการแบ่งแยก นะมนุษย์เท่านั้นเป็นคนแบ่งแยกกันแต่ธรรมชาติ ของธรรมชาติแล้วนะที่พุทธเจ้าสอนพวกเราก็คือว่าเรามีลมหายใจหนึ่งเดียวกัน ขึ้นชื่อว่าสัตว์ในตะวันโลกอันนี้ที่เกิดมาในโลกอันนี้ก็คือมีลมหายใจ แต่เนื่องจากกิเลส และมนุษย์มาแบ่งกัน จึงเกิดการเบียดเบียน เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดในสถานที่ตรงนี้บ้านหลังนี้ เพราะการเบียดเบียนนั่นแหละเห็นไหมล่ะเพราะอะไรล่ะเพราะกรรม กรรมของเขานะเขาถึงยากจนเข็นใจเช่นนั้น เพราะเขาไม่ได้ทำอย่างพวกเราทำกรรมของเราด้วยนะเออนี่ฉะนั้นกรรมนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยสองเหตุ กรรมเขากรรมเรายกตัวอย่างเช่น การที่เราขับรถนะแล้วมีรถอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมหนึ่งตัวเราประมาทสองตัวเขาประมาทจึงได้เกิดเหตุนี้ขึ้นมา ฉะนั้นเพื่อความสบายใจในวันนี้อย่างพวกเราพากันขึ้นบ้านใหม่ ให้มันพากันทำบุญทานการกุศลไว้เหมือนกับอาจารย์พูดไว้ในหลายๆแห่งว่าบุญกุศลนั้นจะเป็นวัคซีนนะ คุ้มครองเราตั้งแต่ลูกเรา นะอย่างอาจารย์อยู่หลายๆประเทศก็ ตั้งแต่เด็กอยู่ในท้องให้ไปทำบุญนะโตขึ้นมาแล้วบุญนั้นก็จะต่อไปอย่างเมื่อวานได้พูดไว้นะในงานบอกว่าชีวิตคนเราที่เกิดมาในโลกวันนี้เหมือนกับเราได้รถ จากโชว์รูมออกมาใหม่ๆนะพอเราเกิดมานี่เหมือนกับเราได้รถโชว์รูม บุญกุศลที่ ทำไว้แล้วแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับเรามีน้ำมัน พอเราออกมาประกอบอาชีพการงานนี่น้ำมันมันเต็มในรถใหม่ วิ่งไปเรื่อยๆมันก็พร่อง ฉะนั้นบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่โยมประกอบเนี่ยจะได้รังเกียจนะอย่างโยมที่เป็นผู้นำทางวัดนิโรธรังสีนี่เป็นผู้นำทางจิตและวิญญาณ จะได้รังเกียจนะบุญนี่เหมือนกับเราต้องเติมน้ำมัน ให้รถเราอยู่เสมอและชีวิตของเราก็จะ เคลื่อนไปเรื่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้อันนี้พูดให้มองเห็นภาพนะแต่แท้ที่จริงแล้ว ตัวบุญตัวกุศลก็คือใจเรา อย่างวันนี้ได้มาประกอบพิธีแล้วเกิดจิตใจเอิบอิ่มจิตมันฟูเด้เออนั่นแหละตัวบุญแท้ ไม่ใช่ว่า ทำไปเพื่อเกิดความร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ มันคาดเคลื่อนอันนั้น ตัวบุญจริงๆคือตัวที่ใจเรานั้นมันฟู เกิดปีติเกิดอะไรขึ้นมาพอใจมันฟูแล้วทีนี้คิดก็ ประกอบไปด้วยความดีประกอบร้านอาหารก็อยากให้คนกินอิ่มๆอร่อยอร่อย ผลตามมาคือ business เจริญรุ่งเรือง นะและเมื่อไรก็ตามที่วัดทุกวัดในใน Virginia มีงานกฐินพระป่าอะไร เจ้าของร้านไปเปิดแล้ว โรงทานให้คนกินใจเราก็จะฟูผลที่สะท้อนกลับมาให้เรากิจการเจริญรุ่งเรืองนี่บุญบุแรง เวลาเราคว้างไป มันออกจากตัวเราแล้วมันก็จะหมุนกลับมาหาตัวเราบุญกุศลก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเรามีกิเลสคิดอยู่ในใจของเราว่าเราจะประกอบอาหารให้มันเกิด ความร่ำรวยอยู่ดีกินดีแต่ตนีที่เหนียว เป็นไปไม่ได้ นะอิ่มหนำสำราญ ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยนะเป็นการปาร์ตี้ย่อมๆในสนามฟุตบอล ปรากฏว่าร้านทุกร้าน นะถ้าโยมมีโอกาสไปที่อังกฤษ มีร้านหนึ่งไทย พาเลสอยู่ตรงกันข้ามกับพระราชวังวินเซอร์ นะร้านนั้น จากล้มละลายกลายเป็น เศรษฐี เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น แล้วบุญไม่เคยขาด เนี่ยฉะนั้นพวกเราที่ประกอบร้านอาหาร อยากจะให้เจริญรุ่งเรืองนั้นขอให้ไปดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ของเรา อย่าได้ขาดแล้วก็เสมอภาคกัน อย่าไปแยกว่าวัดเขาวัดเรา มันมนุษย์เท่านั้นแหละที่เป็นคนไปพูดนะ นะบุญกุศลนะไม่ได้พูดหรอกนะ ฉะนั้นเราไปเอาบุญ ได้ความอิ่มใจปิติฟูจิตใจฟูแล้วกลับบ้าน อย่าไปเมาไปมอยกัน นินทากาเลกันมันไม่จบหรอกบ้าน้ำลายแล้วนะ ไม่ได้เกิดการสร้างสรรค์ นี่คือหลักการในการทำบุญนะฉะนั้นพวกเราในวันนี้ ที่ได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งสองวัดมาวัดยางนะวัดธรรมและก็วัดเทพรังสีนี่ อันนี้แหละให้พวกเราจำไว้ วัดไหนก็คือวัดเรา นะทุกๆวัดเที่ยวจรไป เราทำแล้วเราก็ได้นะ เออไม่ใช่จะมาทำเผื่อกัน เหมือนเรากินข้าวนี่แหละกินเผื่อกันได้ไหมกินไม่ได้ ใครกินคนนั้นก็อิ่ม บุญก็เช่นเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นถ้าเราทำแล้วเราเข้าใจ ทำทำไมบุญเนี่ย ให้มันเสกปัดเป่าเครื่องรางของขลังอย่างนั้นอย่างนี้กันผีกันสางหรือไม่ใช่ เพื่อความ อิ่มใจ ฟูใจของเราตัวมันนะแต่ผลข้างเคียงของมันจะมีเยอะมาก นะเพื่อร่ำเพื่อรวยเพื่อเสกเพื่อเป่าเพื่ออะไรขจัดปัดเป่าทุกอย่างนะมันคาดเคลื่อนแล้ว นะฉะนั้นโอกาสของเราจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราอยู่ใน มาวอชิงตันดีซีนี่มีครูบาอาจารย์โอบล้อมพวกเราไว้เห็นไหมเออนี่มีคุณศีลคุณธรรมโอบล้อมไว้ฉะนั้นเมื่อใดก็ตาม ถ้ามีข่าวงานบุญทานการกุศลอย่าได้รังเกียจนะเออมากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไร นะอันนี้เพราะใจเราต้องการสิ่งเหล่านี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สาพี
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สัพพพุทธานุภา
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสั พพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิ